สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวบ้านโรสมาทำเมนูโปไข่ปลากระป๋องจะทานตอนไหนก็อร่อย ส่วนขั้นตอนการทำและวัตถุดิบตามไปดูในคลิปเลยค่ะ ก็จะมีหลักๆหอมใหญ่กระเทียมพริกชี้ฟ้าหรือพริกหยวกผักชีทุกอย่างเราจะหั่นหรือสับเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนขั้นตอนการปรุงเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยในหม้อหรือกระทะเมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดตามด้วยหอมใหญ่ที่เราสับเมื่อครู่ ผัดให้เข้ากันพอเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็จะใส่นี่เลยค่ะพระเอกของเราปลากระป๋อง วันนี้รสใช้ของอายัมแบรนด์นะคะทุกคนเราก็จะยี่หรือบี้เนื้อปลากระป๋องให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อสะดวกในการรับประทาน ผัดผัดให้เข้ากันพอหอมก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย จะได้มีน้ำซอสคลุกคลิกตามด้วยไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองหรือใครชอบก็ใส่สองฟองก็ได้นะ ปรุงรสด้วยซอสพริกหรือถ้าให้เด็กๆทานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เติมความเค็มเล็กน้อยด้วยน้ำปลา วันนี้ใช้ของเมกะเชฟค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันหอมละมุนและที่สำคัญไม่เค็มมาก ความหวานน้ำตาลทรายเล็กน้อย เพิ่มความหอมด้วยพริกหยวกและผักชี รสชาติจะออกไปทานหวานนำและก็เค็มปลาย กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน เสร็จพร้อมรับประทานอ่าเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เทนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อครีมข้นๆละมุนละมุน ตอนนี้พร้อมรับประทานแล้วค่ะ จิ้มกับขนมปังคือจะบอกว่าอร่อยฟินเวอร์ หรือใครจะทำเป็นเมนูใส่เป็นไส้แซนด์วิชทานเป็นตอนเช้าๆให้เด็กๆทานก็อร่อยค่ะ รับรองว่าเมนูนี้ทำง่ายค่ะทุกคน